ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนำเอกชน AI ไทย ศึกษาดูงาน Plug and Play Block 71 เพิ่มพูนความร่วมมือสตาร์ทอัพ พร้อมเชิญชวนเปิดสำนักงานในประเทศไทย เพื่อยกระดับความสามารถสตาร์ทอัพไทยค่ะ นางสาวชยิกา วงศ์นภาจันทร์ ที่ปรึกษาของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ในฐานะผู้แทนนายมาริษ เสงี่ยมพงษ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ นำคณะภาคเอกชนไทย ศึกษาดูงานบริษัท Plug and Play ระหว่างการเดินทางนำคณะภาคเอกชนไทยเข้าร่วมงาน NVIDIA GTC 2025 ที่สหรัฐอเมริกา ระหว่างวันที่ 16 ถึง 21 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งคณะก็ได้รับฟังการบรรยายและก็การเรียนรู้การดำเนินงานของบริษัท Plug and Play ในฐานะที่เป็นองค์กรอบรมฝึกสอน และก็ผลักดันสตาร์ทอัพให้ประสบความสำเร็จ โดยภารกิจหลักคือการส่งเสริมการลงทุนในบริษัทสตาร์ทอัพ โดยบริษัทจากทั่วโลกก็ได้ผ่านการนำเสนอผลงานต่อนักลงทุน เพื่อที่สิยกระดับทุนพัฒนาธุรกิจค่ะ
นางสาวชยิกา วงศ์นภาจันทร์ ก็ยังได้เชิญชวนให้บริษัท Plug and Play เปิดสำนักงานเพื่อลงทุนด้านดิจิทัลและนวัตกรรมที่ประเทศไทย เนื่องจากว่ามีสภาพแวดล้อมสำหรับธุรกิจสตาร์ทอัพที่เหมาะสม รวมถึงรัฐบาลค่ะ ยังสนับสนุนธุรกิจสตาร์ทอัพผ่านนโยบายและมาตรการจูงใจต่างๆ รวมถึงมีองค์กรที่สนับสนุนนวัตกรรมสตาร์ทอัพ พร้อมยังหวังว่า Plug and Play สิได้ร่วมมือกับไทย ในการสนับสนุนสตาร์ทอัพ และพิจารณาจัดตั้งสำนักงานของ Plug and Play ในประเทศไทย เพื่อสร้างความเข้มแข็ง และก็ยกระดับขีดความสามารถให้กับผู้ประกอบการ ในการเข้าถึงแหล่งทุนและออกสู่ตลาดโลกค่ะ
นอกจากนั้นก็ได้ศึกษาเบิ่งงานบริษัทบล็อก 71 เพื่อรับฟังแนวทางการดำเนินงานของบริษัท ในฐานะองค์กรภายใต้ National University of Singapore ที่ส่งเสริมสตาร์ทอัพในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ขยายธุรกิจสู่ซิลิคอนวัลเลย์นะคะ รวมทั้งหลักสูตรบ่มเพาะสตาร์ทอัพที่เน้นให้ความรู้ทางธุรกิจ แล้วก็สร้างโอกาสให้กับสตาร์ทอัพในทุกระดับ ให้ประสบความสำเร็จค่ะ โดยไทยก็ได้ร่วมมือกับบล็อก 71 ในการสนับสนุนสตาร์ทอัพไทยอย่างเป็นรูปธรรม ผ่านการจัดการฝึกอบรมให้กับสตาร์ทอัพไทยในอนาคตต่อไปค่ะ